สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่องออนไลน์แมนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินออนไลน์อีกเช่นเคยนะครับในส่วนของตัวแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับเขาก็มีการแจกเงินฟรีด้วยนะครับให้กับทุกคนคนละ 200 USDT นะครับหรือประมาณ 7,500 บาทนะครับซึ่งในส่วนของเงินฟรีตรงนี้นะครับที่ทางแพลตฟอร์มก็แจกนะครับ ก็สามารถรับได้ทุกคนนะครับและในส่วนของเงินฟรีตรงนี้ก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะลงทุนใครที่สนใจอยากรับในส่วนของเงินฟรีนะครับก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปนี้ได้เลยนะครับในส่วนของตัวแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับการลงทะเบียนนะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับกดเข้ามาด้วยลิงก์นะครับก็ทุกคนไปที่เมนูลงทะเบียนนะครับ ในส่วนของการลงทะเบียนของแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับก็มีไม่กี่ขั้นตอนนะครับในส่วนของขั้นตอนที่1นะครับก็จะเป็นการกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ2นะครับก็กดส่ง OTP นะครับและนำ OTP มากรอกในส่วนของช่องนี้นะครับขั้นตอนที่3นะครับก็กรอกในส่วนของรหัสผ่านหรือตั้งค่ารหัสผ่านนะครับขั้นตอนที่4ยืนยันรหัสผ่านนะครับขั้นตอนที่5นะครับกรอกในส่วนของรหัสเชิญนะครับและขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือกรอกในส่วนของชื่อและนามสกุลนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ กดลงทะเบียนได้เลยนะครับหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จนะครับการเข้าสู่ระบบนะครับก็มี2ขั้นตอนนะครับ1นะครับก็คือการกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับและ2นะครับก็จะเป็นการกรอกรหัสผ่านนะครับหลังจากนั้นก็ล็อกอินได้เลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้ทำการล็อกอินเข้ามานะครับก็จะได้ส่วนของหน้าแพลตฟอร์มประมาณนี้เลยนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้ทุกคนนะครับไปในส่วนของเมนูข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับเข้ามา ตั้งค่าในส่วนของ ID Line คนนะครับซึ่งตรงนี้หากไม่ได้ตั้งค่านะครับก็ไม่สามารถทำงานกับแพลตฟอร์มตัวนี้ได้นะครับในส่วนของเงินฟรีนะครับหลังจากที่เรานะครับทำการลงทุนเข้ามานะครับมันจะมีในส่วนของยอดเงินฟรีตรงนี้นะครับแต่ผมนะครับก็ได้ทำการใช้ในส่วนของยอดเงินตรงนี้ไปแล้วนะครับและได้ทำการถอนเงินไปแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับหลังจากที่เราลงทะเบียนเข้ามาจะมีในส่วนของยอดเงินทันทีนะครับ200 USDT นะครับซึ่งในส่วนของเงินฟรีที่ได้รับจากแพลตฟอร์มนะครับเราก็นำมาลงทุนในส่วนของ เมนูรายการตลาดนะครับกดเข้าไป ในส่วนของตรงนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของ ผลฟุตบอลนะครับก็จะมีเมนูทั้งหมดนะครับวันนี้พรุ่งนี้นะครับและประวัติศาสตร์นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็เลือกไปในส่วนของวันนี้นะครับและเราสามารถเลือกคู่ไหนก็ได้นะครับสมมุติเลือกคู่ที่1นะครับในส่วนของเงินฟรีนะครับเราจะ ในส่วนของเงินฟรีนะครับเราก็จะต้องลงทุนเฉพาะในส่วนของตัวนี้เท่านั้นนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับสายฟรีสามารถลงทุนตัวนี้ได้นะครับและจะได้รับในส่วนของกำไรนะครับอยู่ที่ประมาณ 2.4 USDT นะครับหรือประมาณ 70-80 บาทนะครับซึ่งตรงนี้สามารถรับได้ทุกคนนะครับวิธีการทำงานนะครับเรากดเข้าไปส่วนของตัวนี้เลยนะครับตรงนี้ทำได้เฉพาะสายฟรีเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมาอยู่ในส่วนของหน้านี้นะครับก็ทุกคนนะครับกดติ๊กในส่วนของต้องช่องนี้นะครับก็คือเลือกวิธีการชำระเงินนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็สามารถชำระนะครับได้4ช่องทางนะครับ1ก็คือ USDT 2 ก็คือเงินบาทนะครับตัวนี้ก็เป็นเงินบาทนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรในส่วนของเงินฟรีนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ USD ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับทุกคนจะมียอดคนละ200นะครับเราก็กดติ๊กในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับ ยืนยัน หลังจากนั้นครับมันก็จะมีในส่วนของการคำนวณนะครับการคำนวณในส่วนของ การลงทุนให้กับเรานะครับซึ่งตรงนี้นะครับลงทุน200 USDT นะครับเราจะได้รับในส่วนของกำไรนะครับอยู่ที่ประมาณ 2.28 USDT นะครับอันนี้นะครับสายฟรีก็สามารถเข้ามาทำได้เลยนะครับเมื่อเรากรอกข้อมูลตามที่ผมบอกไปนะครับเราก็สามารถกดยืนยันในการลงทุนได้เลยนะครับส่วนตัวอื่นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ 00 00 ก็คือตัวนี้นะครับและสูงสุดนะครับก็คือสกอร์ 41 นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับมันจะเป็นสกอร์ของฟุตบอลนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือประตูนะครับที่ผล จริงนะครับผลจริงก็คือในส่วนของคู่นี้นะครับ มันก็แข่งกันนะครับและในส่วนของตรงนี้นะครับหากในส่วนของประตูนะครับที่ออกนะครับตรงกับตัวที่เราเดิมพันนะครับอย่างเช่นเรานะครับเดิมพันในส่วนของ 01 นะครับและสกอร์จริงนะครับมันออก 01 อันนี้เราก็จะได้รับในส่วนของกำไรนะครับอยู่ที่ประมาณ 9.1% นะครับหรือหากเรานะครับเดิมพันในส่วนของ 41 นะครับและผลสกอร์จริงนะครับมันออก 41 อันนี้นะครับเราจะได้ในส่วนของกำไรนะครับอยู่ที่ 0.7% นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของการลงทุนซึ่งตรงนี้เราสามารถเลือกในส่วนของคู่ไหนก็ได้นะครับเขาก็มีในส่วนของฟุตบอลนะครับหลายคู่เลยในส่วนของเงินฟรีก็ผ่านไปแล้วนะครับในส่วนของการลงทุนนะครับ อันนี้ก็เป็นการยินดีนะครับได้รับในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนะครับกดยืนยัน ในส่วนของใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะลงทุนนะครับเราเข้ามาใน2เมนูหน้าแรกนะครับและไปในส่วนของเมนูการเติมเงินของฉันตรงนี้นะครับกดเข้าไปในส่วนของตรงนี้นะครับการเติมเงินนะครับก็จะเติมได้ทั้งหมดนะครับ4ช่องทางนะครับในส่วนของตัวนี้ก็คือในส่วนของ USDT นะครับจะเป็นในส่วนของการเติมเงินผ่านกระเป๋าเหรียญดิจิตอลนะครับ2นะครับก็คือเป็นเงินบาทนะครับตัวนี้เราสามารถเติมด้วยธนาคารได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็กดเลือกในส่วนของการเติมเงินเลยนะครับใครที่จะเติมตัวไหนนะครับซึ่งผมแนะนำนะครับให้ทุกคนเติมผ่าน2ตัวนี้เท่านั้นนะครับเพราะจะสะดวกกว่านะครับในส่วนของการเติมเงินนะครับสมมุตินะครับเราเติมเงินด้วยเงินบาทนะครับก็กดเติมเงิน การเติมเงินตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เรานะครับทำการสแกน QR code นะครับแล้วกดเติมเงินทันทีและเขาก็จะให้เรานะครับกรอกจำนวนเงินนะครับซึ่งเติมขั้นต่ำนะครับอยู่ที่150 บาทนะครับเรากดเติมเงิน มันก็จะเด้งไปส่วนของหน้า QR code นะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถนำ QR code ตรงนี้นะครับไปสแกนชำระในส่วนของยอดได้เลยนะครับยอดก็จะเข้าให้เรานะครับภายใน 5-10 นาทีนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนของการเติมเงินหลังจากที่เราทำการเติมเงินแล้วนะครับเราก็สามารถนำมาลงทุนในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับก็สามารถลงทุนได้เลยนะครับใครที่ชอบในส่วนของคู่ไหนก็สามารถลงทุนได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็มีในส่วนของวันนี้นะครับที่มีฟุตบอลแข่งกันนะครับ ก็คือ 91 คู่ด้วยกันนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเล่นในส่วนของตัวไหนนะครับ ในส่วนของการถอนเงินนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องไปผูกในส่วนของข้อมูลก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับ ไปในส่วนของเมนูบัตรประจำตัวตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ในส่วนของตรงนี้นะครับก็ให้ทุกคนเข้ากรอกในส่วนของข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ หากไม่ได้กรอกในส่วนของข้อมูลนะครับ ตรงนี้เราจะไม่สามารถทำการถอนเงินได้นะครับ หลังจากที่เราผูกเสร็จนะครับ การถอนเงินนะครับ ก็มาในส่วนของเมนูหน้าหลักนะครับ และไปในส่วนของเมนูถอนตอนนี้นะครับ ในส่วนของขั้นตอนนะครับ ก็เหมือนกันนะครับถอนได้ 4 ช่องทางเหมือนกันนะครับ ในส่วนของการถอนเดี๋ยวผมจะลองถอนด้วยเงินบาทดูนะครับ การถอนเงินนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำนะครับ น่าจะอยู่ที่ 200 บาทนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่ด้านล่างนะครับเขาก็มีบอกเรานะครับ ว่าถอนขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ 200 นะครับ และสามารถถอนได้ทุกวันนะครับ เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับ อันนี้ก็ สามารถเข้ามาถอนกันได้เลยนะครับในส่วนของการถอนเงินตรงนี้นะครับ ในส่วนของเมนูนะครับ VIP นะครับ ก็คือเมนูนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของรายละเอียดในการเดิมพันต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของรางวัลให้ด้วยนะครับ หรือเข้าไปดูในส่วนของผลประโยชน์ ของตัวแทนได้ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผลประโยชน์นะครับ ในส่วนของตัวแทนนะครับจำนวนผู้ได้รับเชิญนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราต้องนำส่วนของลิงก์นะครับ ไปเชิญเพื่อนนะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะครับ ตรงนี้ใครที่อยากจะมีรายได้เสริมนะครับ ก็สามารถนำลิงก์ของเราไปแนะนำเพื่อนได้นะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ มันก็จะอยู่ในส่วนของเมนูแชร์ให้เพื่อนตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราก็สามารถ นำในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายเชิญนะครับ เชิญเพื่อน1คนนะครับ จะได้รับในส่วนของ ค่าคอมนะครับ อยู่ที่ 0.2 USDT นะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ในส่วนของ USDT ตรงนี้นะครับ เพราะมันเป็นในส่วนของ เงินของสหรัฐอเมริกานะครับ และหากมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยก็หลายบาทอยู่นะครับ ก็สามารถเชิญเพื่อนกันได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเชิญเพื่อนนะครับ ในส่วนของเมนูอื่นๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของรายละเอียดบัญชีนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับ ที่ผมได้รับในส่วนของค่าคอมนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ในส่วนของการถอนนะครับ ผมก็ได้ทำการถอนไป 1 ครั้งนะครับ ก็คือ 400 บาทนะครับ และยอดเงินตรงนี้นะครับ ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็สามารถถอนได้จริงนะครับ ในส่วนของบันทึกการสั่งซื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ การสั่งซื้อของผมนะครับ ซึ่งในส่วนของเงินฟรีผมก็ได้รับมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมได้ทำการลงทุนไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราลงทุนเสร็จนะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของค่าคอมนะครับ อยู่ที่ กำไรนะครับ อยู่ที่ 1% นะครับ หรือประมาณ 2.4 USDT นะครับ ซึ่งจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 70-80 บาทนะครับ อันนี้ก็สามารถเข้ามารับเอิร์นฟรีกันได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ในส่วนของเมนูอื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของติดต่อฝ่ายบริการ ตรงนี้ตัวแทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่ม หรือติดต่อในส่วนของตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็ใครที่มีปัญหาก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ